Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยแม่เจ้าแล้วนี่มันเมืองกรุงหรือว่ายุคไดโนเสาร์เต่าล้านปีกันละครับเนี่ยไอ้ยาละมันมาแล้วละเพ่นดีกว่า
ฮะอะไรนะ เมาส์อะไรฉันอยู่ คุยภาษาไดโนเสาร์ได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะ พาคุณผู้ชมกันมาเยือนกันที่นี่ค่ะ เป็น Dinosaur Planet ที่ใจกลางกรุงค่ะ ที่ DM District แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเหล่าบรรดาพี่ไฮน้องไฮของเป็ดแต่ละคนนี่เขาจะเป็นแบบไดโนเสาร์เต่าล้านปีอะไรแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า
แหมจะเต่าล้านปีหรือว่าเต่าเหม็นแล้วมันเกี่ยวกันไหมก็เล่นบุกมาถึงเมืองกรุงทำเอาประชาชีและเขาแตกตื่นซะขนาดนี้กระผมจะยืนดูนิ่งอยู่ได้เยี่ยงไรล่ะเพราะว่านอกจากจะมีไดโนเสาร์กระดุกกระดิกมาให้ตื่นตาตื่นใจกันแล้วล่ะเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ของผมแล้วก็แห่กันมาชมเพียบโดยเฉพาะกลุ่มนี้ล่ะ ละมันเริ่มเดือดกันทั้งนั้นเลยนี่ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะแป้งกำลังลุยมาเจอเขาเรียกว่ายกดึกค่ะ ยกดึกค่ะ แก๊งสี่นี่ใครดึกสุดคะ
พี่ชอบอยู่ดึกค่ะ แล้วก็ตื่นเช้าค่ะ สดใสแข็งแรงค่ะ
คือไม่ใช่ดึกดำบรรพ์ใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
อ๋อดึกดำบรรพ์ตรงนี้เลยค่ะ ปากแดงเนี่ยค่ะดึกดำบรรพ์
ไม่ใช่ค่ะ แค่นอนดึกนอนดึกนะคะ ไม่ได้ดึกดำบรรพ์ นอนดึก ใช่ค่ะนอนดึกค่ะ แล้วอย่างคุณชายล่ะคะอันนี้ดึกไหมคะ
กับเด็กแฮมกับเด็กแฮม
ไม่มีใครยอมใครจริงๆล่ะพูดถึงอะไรดึกๆเนี่ยทำเป็นรับไม่ได้
สาวคนนี้ค่ะเขากำลังทำหน้าที่ในการจับภาพไดโนเสาร์กับเด็กๆค่ะ
ใช่ค่ะให้เห็นว่าถ้าเกิดเด็กเป็นอะไรไปรู้ว่าตัวไหนมันงับไป
วันนี้เราอยู่แบบยุคดึกดำบรรพ์เต่าล้านปีอย่างตัวของคุณเตยเนี่ยถือว่าเป็นคน
ค่ะ ไม่ได้เต่าล้านปีไม่ได้เต่าล้านปีค่ะ
ไม่
เป็นคนยุคใหม่
มีบ้างเหรอแบบมันต้องมีอารมณ์อย่างบางคนจับจีบอยู่บ้าน
เรียนแกะสลักพับผ้าเก็บเตียงได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ อันนี้
ไอ้ยะชักขัดกับบุคลิกซะจริงๆแล้วว่าไม่ได้นะครับแล้วเห็นเปรี้ยวๆแบบนี้แล้วกลับบ้านไปนี่แจ๋วดีๆนี่เอง
ช่วงหน้ายังมีไดโนเสาร์ตัวเบ้งๆอีกหลายตัวรอคุณผู้ชมกันอยู่ตามไปชมกันค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กันต่อครับเดินไปเดินมาแล้วกระผมก็มาป้ากับเจ้าแม่ไฮโซปาร์ตี้ .com ละเฮ้ยอย่าบอกนะครับว่าวันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งเด็ก
วันนี้แบบสุดๆ คนเยอะมากแล้วก็ทุกคนรอคอยวันนี้นะคะของการเปิด
ค่ะ
ไดโนเสาร์
พอนึกถึงไดโนเสาร์หรือว่าไดโนเสาร์เต่าล้านปีพี่หญิงมีอะไรที่แบบในตัวที่รู้สึกว่าฉันยังมีคงความเป็นความดึกดำบรรพ์หรือความเป็นโบเจโบโบราณโบราณ
โบราณอาจจะเป็นแบบชอบอะไรที่แบบ antique โบราณ classic car
สามีนี่เรียกว่าเป็น antique ด้วยไหมคะ
อันนี้ antique แน่นอน antique แน่นอนค่ะ
อ้าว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 แล้วพูดแบบนี้ละประเดี๋ยวเฮียหมูว่าเคืองแย่เลย แล้วคุณพี่เก่งแห่งเมเจอร์นายนี้ล่ะครับแหม ดูจากหน้าแล้วก็โบทอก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 
หน้าไม่โบราณเหรอหน้าไม่โบราณเหรอ
อยากจะบอกว่าตัวเองหน้าโบราณเหรอคะ
อินเทรนด์นิดนึงไหม
ในส่วนลึกๆของตัวเองมันมีอะไรบ้างไหมที่แบบเป็นความโบราณที่อยู่ในตัว
หัวโบราณอาจจะยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย เรื่องมารยาทเหมือนกับเราได้เรียนรู้การสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กๆ เด็กรุ่นหลังๆ อาจจะน้อยลงบางคนนะครับ
เด็กๆฟังไว้นะครับว่าเรื่องมารยาทเป็นสิ่งสำคัญและลุงเก่งฮีขอเตือนนะตะเตือนไต ฮ่าฮ่าฮ่า
Gossip กระซิบ
Bangkok Gossip กระซิบ